เมืองหงส์เนี่ยพอมาเปลี่ยนชื่อเป็นปัจจุบันก็เป็นอะไรนะจตุรพักษ์พิมานใช่ไหมคะ
พวกนี้เห็นไหมมันมีร่องรอยของชุมชนโบราณสมัยเด็กอยู่เนี่ย
อืม
เห็นคูน้ำไหมพวกนี้ไม่มีกำแพงเมืองอะนะแต่ก็มีหม้อกระดูกมีพวกกระดูกแล้วตอนหลังนี่มีการสร้างปราสาทแบบขอมนะเพราะมันมีอันนี้มันสัมพันธ์กับทางเขตกัมพูชาเหมือนกันมันเป็นบริเวณที่เดียวกับปริมณฑลเขา
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเวลาที่เขาขุดคูน้ำเนี่ยอาจารย์ก็เห็นมีใช้ลำน้ำธรรมชาติประกอบด้านหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เมืองหงส์ มี มันจะส่วนหนึ่งมันจะกุดขึ้นในบริเวณที่เป็นกุดคือเป็นลำน้ำที่มันเกิดเป็นกุดขึ้นมาแล้วก็อาศัยกุดเนี่ยกุดคูให้มันรอบให้มันเชื่อมกันมันก็เป็นในเป็นเกาะเป็นเมืองขึ้นมาได้มันจะมีการกุดอย่างเงี้ย
เนี่ย ใกล้ๆรัศมีใกล้ๆกันไม่เกิน10 กิโลก็มีอันนี้ก็เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเลยชื่อเมืองทองอะนะ
ตั้งเยอะพวกนี้มันจะมีเมืองเล็กๆเนี่ย
เยอะแยะเลย เมืองเล็กเมืองน้อยไปหมดเดี๋ยวจะไล่ให้ดู
ซึ่งพวกนี้เราไม่อาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเมืองเราพูดได้ว่ามันเป็นชุมชนโบราณเท่านั้นเราไม่เห็นโครงสร้างไม่เห็นผังเมืองมันแต่ถ้าหากว่าเห็นที่เป็นกำแพงอย่างร้อยเอ็ดเนี่ยมันสร้างกำแพงล้อมรอบซึ่งมันมีไอ้ที่
มันคือชุมชนอ่ะ ค่ะ แบบ ร้อยเอ็ด โอเค
defense ที่ป้องกันแค่ศัตรูเนี่ยนะมีการจัดการเนี่ยไอ้นี่ถึงจะเป็นเมือง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ชุมชนที่มีคูน้ำล้อมรอบทั้งหมดเป็นเมืองไม่ใช่ถึงงั้นเมืองโอ้โหงั้นเมืองไทย
จมเลย
ที่ มีคนตั้งเยอะแยะ